กลับมาฝั่งของเรบนยานสโนกสโนกก็ได้บอกกับเรไปว่าเมื่อเบนเริ่มแข็งกล้าขึ้นคู่ปรับด้านสว่างก็จะปรากฏตัวและได้ยึด lightsaber ของเรมาวางไว้ข้างๆตัวเขาสโนกสั่งให้เรเข้ามาใกล้ๆและได้เล่าบางอย่างให้ฟังว่าสิ่งที่เรเห็นในตัวของเบนนั้นแท้จริงแล้วเป็นสโนกเองที่สร้างความขัดแย้งในจิตใจของเบนทำให้เรสามารถมองเห็นความรู้สึกส่วนลึกนั้นเขาได้มองเห็นแล้วว่าทั้งคู่นั้นมี Force Dyad จึงได้เชื่อมต่อจิตของเบนและเรเข้าหากันเดี๋ยวผมขอเล่าเท้าความย้อนกลับไปไกลสักหน่อยนะฮะตั้งแต่ตอนที่เบนทำลายวิหารของลุคแล้วก็ปลีกตัวออกมาหลังจากนั้นเขาก็ได้ไปพบกับสถานีอวกาศแห่งหนึ่งที่นั่นมีซิธนามว่าสโนกที่รอต้อนรับการมาของเขาสโนกได้เล่าให้เบนฟังว่าสาเหตุที่รูปร่างของเขาบิดเบี้ยวไปเกิดจากฝีมือของลุคสกายวอล์กเกอร์และเบนก็ได้บอกกับสโนกไปว่าเขาช่างเกลียดชื่อของเขายิ่งนักเบนที่ย่อมาจากโอบิวันเคโนบีและนามสกุลโซโลที่ไม่เคยมีอยู่จริงมันคือชื่อที่เขาต้องแบกรับเอาไว้ตามตำนานที่มีอยู่จริงต้องใช้ชีวิตอยู่บนความคาดหวังของคนอื่นสโนกเลยลองมองเข้าไปในจิตใจของเบนและได้เห็นว่าความคิดของเบนตั้งแต่เด็กๆมันคือความคิดที่บริสุทธิ์เขาอยากจะเป็นดั่งเช่นที่หวังแต่สิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่สิ่งที่เบนต้องการจะเป็นจริงๆสโนกได้บอกกับเบนไปอีกว่าเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นสโนกแต่เขาได้กลายมาเป็นสโนกต่างหากสาเหตุที่เบนกลายมาเป็นอัศวินแห่งเรนและมีนามว่าไคโลเรนนั่นเกิดจากการที่สโนกได้แนะนำให้เบนออกตามหาอัศวินแห่งเรนเพื่อเปลี่ยนตัวตนใหม่ของเขาเบนจึงออกเดินทางไปพบกับอัศวินแห่งเรนที่ดาววานักซึ่งก่อนหน้านี้เบนได้เผลอสังหารอดีตเพื่อนร่วมสำนักของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจมันดันไปตรงกับคุณสมบัติของอัศวินแห่งเรนแต่ก็ยังไม่พออยู่ดีถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นอัศวินแห่งเรนก็ได้พาเบนติดตามไปด้วยและหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้พบกับการตายที่ทรงคุณค่าจนกระทั่งมีอยู่ภารกิจหนึ่งที่เบนได้พบกับเจไดเพื่อนรักของเขาและสิ่งที่ทำให้เขาใจสลายก็คือหัวหน้าของอัศวินแห่งเรนได้ลงมือสังหารเพื่อนรักของเขาต่อหน้าต่อตาเบนนั่นเลยทำให้เบนโมโหสุดขีดลงมือฆ่าหัวหน้าอัศวินแห่งเรนทิ้งด้วยพลังทั้งหมดที่มีเขาจึงได้พบกับการตายที่ทรงคุณค่านั้นและได้ขึ้นเป็นผู้นำของอัศวินแห่งเรนคนต่อไปด้วยนามเรียกใหม่ที่ชื่อว่าไคโลเรนและตอนนี้แผนการหลอกใช้เบนก็สำเร็จแล้วในที่สุดสโนกก็มีหนทางที่จะล่วงรู้ที่อยู่ของลุคสกายวอล์กเกอร์จากเร